มีสลัดด้วยค่ะลูก กินเก่งนะคะ เอาเส้นสปาเกตตี้ให้อีก อร่อยไหมคะ เยี่ยมโอ้ยพ่อขยับเก้าอี้ให้ลูกหน่อย ลูกลูกกว้างห่างเกินไปลูกลูกพยายาม
นั่งดีๆค่ะนั่งดีๆเอาขาลงไป
คุณพ่อทำให้
ดีขึ้น
ลองเอาจิ้มแบบนี้เอาหน่อย กินหลายๆอย่างนะคะ กินแล้วอิ่มแล้ว โอ้เส้นหมดเลยหิวจริงๆเอาแบ่งเส้น ป๊าป๊าแบ่งเส้นให้ลูกหน่อยโอ้โห รู้จักเช็ดมือด้วย อ่ะ เดี๋ยวค่อยเทน้ำซอสเอาเส้นก่อนไหมแล้วแต่เลยค่ะ เอออ่ะแล้วเดี๋ยวเอาถ้วยนั้นออกมาเอาถ้วยนั้นออกมาไกลๆขอถ้วยนั้น
กินเก่งจริง
โอเค
วางค่ะวาง
โอเค มาหมดแล้วค่ะโบหมดแล้วค่ะโบเบแล้วเก่งมากค่ะลูกเก่งมาก
วางถ้วยแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้ว
ดูซิมีอะไรอะไรมา
นี่อันนี้ยังไม่ต้องกินก็ได้นะ
อะไร
ไว้ห่อกลับบ้านหนูกินกันตอนเช้าก็ได้
ไหนดูซิคะไหนไหนแม่ขอดูหน่อยคะมันคืออะไรเอ่ยดูซิ
จ้าจ้า
ว้าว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 โอ้ โอ้ เจ๊หิว เก่งมากโอ้โห
เธอหิว
เก่งมากกินอย่างนี้แหละ
ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
แบบนี้จะไม่เสียดายตังค์เลย
คือ500 กว่าบาทเองนะ
เหรอ
หึโอ้
อร่อยไหมคะ เยี่ยมหน่อย เยี่ยมไหมคะ เยี่ยมไหม เยี่ยมไหมทุกคนเยี่ยมไหมอือหือ
หนูถอดแมสได้เพราะว่าหนูมีสายคล้องแมส